สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำ วิธีการใช้ wink spray นะครับของผลิตภัณฑ์ของ lube 71 นะครับ อืมตัวนี้ wink spray ตัวนี้เป็นสเปรย์เคลือบเงาสีรถนะครับใช้เวลาล้างรถเสร็จ ก็ใช้งานง่ายครับ ครับใช้งานง่ายครับเขย่าแล้วก็พ่น นะครับ นะครับพ่นแล้วทิ้งรอไว้สักประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ แล้วก็เช็ดค่อยๆเช็ดออกครับ ด้านนี้ผมพ่นไปแล้วนะ ก็ ครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่ายครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานมากเลย คือล้างรถเสร็จแป๊บเดียวรอรถแห้งแล้วเช็ดได้เลยครับ ไม่ต้องไปผสมน้ำอะไรให้ยุ่งยากเลยครับเนี่ยก็แค่พ่น รอสักประมาณสามถึงห้านาทีก็เช็ดนะครับ หน้าเงาเลย เช็ดสักสองสามรอบครับ อืมเนี่ย เงาวิ่งเลย สติกเกอร์ใครผ่านมอเตอร์บิ๊กไบค์ช่องพิลินะครับ อืมนี่ละ รอมันแห้งนิดนึง ด้านนี้ผมก็เช็ดไปแล้วเหมือนกัน ครับเช็ด อืม นะครับเงาวิ่งเลย ก็ใช้ได้ทั้งชุดสีแล้วก็พวกล้อแม็กนะครับ พวกล้อนี่ก็ใช้เช็ดได้เหมือนกัน นี่ผมก็พ่นไปแล้วเดี๋ยวเช็ดให้ดู ก็ ส่วนตัวล้อเนี่ยมันจะให้สีเหมือนฉ่ำๆครับไม่ใช่ถึงกับเงา ก็พวก body fairing ใช้ได้หมดครับ เนี่ยสมมติตัวนี้ก็ใช้ได้ตัว แฟริ่งพลาสติกนะครับฉีดไปแล้วเช็ดมันจะออกฉ่ำๆหน่อย ส่วนถ้าเป็นแฟริ่งสีอย่างเงี้ยครับก็จะใช้ให้เงาขึ้น นะครับเงาเลย อ่า น่าจะครบแล้วสามนาที ด้านนี้ครับ มันจะเป็นพอฉีดแล้วมันจะเป็นสีด้านๆหน่อย รอประมาณ สามถึงห้า นาทีครับเหมือนที่ผมบอกให้น้ำยามันเคลือบไปก่อน ค่อยเช็ดนะครับ เช็ด นี่ครับขึ้นเงาเลย ใครไม่ค่อยมีเวลาไปนั่งผสมน้ำยาเวลาล้างรถนะครับเคลือบสีก็ตัวนี้ครับใช้ง่าย ตัวนี้ ราคาจะไม่ผิดมัน หนึ่ง ร้อยเก้าสิบบาทนะครับกระป๋องหนึ่ง ก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ อืมเห็นไหมเงาเลย อืมเงาวิ่งเลย ก็ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็ลองหาซื้อตามร้าน พวกขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ครับ น่าจะมีอยู่ ครับมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่ครับ คือมันดีจริงครับ เลย มาอัดคลิป แนะนำดู ก็ลองไปหาซื้อกันได้ครับ คลิปนี้ครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เพจ Facebook ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ